อ่าทีนี้นะคะเมื่อเราได้รอยขีดมาครบแล้วนะคะ เรานับรอยขีดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำในตารางในช่องถัดไปนะคะ ก็คือในตารางช่องของความถี่นั่นเองนะคะอ่าซึ่งความถี่ตรงนี้นะคะ เราได้มาจากไหน ความถี่ก็คือเราจะได้มาจากจำนวนรอยขีดที่เรา นับไว้เมื่อกี้นั่นเองนะคะอ่าซึ่งจำนวนรอยขีดในอันตภาคชั้นแรกอ่าได้เท่าไหร่ล่ะคะ ก็เป็นสามใช่ไหมคะ อ่าชั้นที่สองเป็นห้า อ่าชั้นที่สามเป็นเจ็ด ชั้นที่สี่ได้เท่าไหร่คะสิบนะคะ ทีนี้ชั้นที่ห้าเท่ากับห้านะคะ อ่าเราได้ความถี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการรู้ว่าข้อมูลความถี่ของเราเนี่ยมันจะมีครบ กับอ่ามีครบเหมือนกับอ่าจำนวนคนที่เขาให้มาหรือเปล่าใช่ไหมคะอ่าเราก็ลองเอาตัวเลขตรงนี้มารวมกันดูนะคะ อ่าซึ่งตัวเลขตรงนี้เราก็เอามารวมกันนะคะ เอามาบวกกันก็ได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าก็ได้ค่ารวมเท่ากับสามสิบไหม อ่าก็ได้ค่ารวมเท่ากับสามสิบใช่ไหมก็ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ตรงกันกับจำนวนคนที่โจทย์ให้มานั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มาดูในช่องต่อไป ช่องต่อไปเป็นการหาขอบล่างนะคะอ่าซึ่งการหาขอบล่างอันนี้อ่าเราต้องดูก่อนว่าขอบล่างคืออยู่ตรงไหน อ่านี่นะคะ ตรงนี้ขอบล่างก็คือเป็นส่วนที่มันอยู่ด้านหน้าของข้อมูลนั่นเองนะคะอ่าเราจะเรียกมันว่าขอบล่าง ทีนี้วิธีการคิดขอบล่างนะคะ วิธีการคิดขอบล่างก็คือเราจะใช้สูตรตัวเลขตรงนี้นะคะ ตัวเลขตรงนี้บวกอ่าจะลบด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ ตัวเลขตรงนี้ลบ ศูนย์จุดห้า คือหมายความว่าเราจะต้องเอา เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสอง ลบด้วย ศูนย์จุดห้า อ่า ซึ่งข้อมูลของอันตภาคชั้นนี้ขอบล่างมันก็จะมีค่าเท่ากับอะไรนั่นเองคะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะ อ่านี้เป็นข้อมูลของชั้นที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ขอบบนขอบบนอยู่ตรงไหน อ่า ตรงนี้ค่ะ ขอบบนคืออยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลที่อยู่ด้านหลัง ตรงนี้เราจะเรียกมันว่ามันคือขอบบนนะคะ อ่า ขอบบน ขอบบนเราได้ยังไง ก็คือเอาตัวเลขตรงนี้นะคะ บวกด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็คือหมายความว่าเอา เจ็ดสิบสี่ บวกด้วย ศูนย์จุดห้า เราก็จะได้ข้อมูลของขอบบนมานะคะ อ่า ซึ่งบวกกันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดห้า นั่นเองนะคะ อ่า ส่วนข้อมูลขอบล่างขอบบนในชั้นถัดไป ก็จะหาเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือใช้วิธีการอย่างนี้ แต่เราต้องจำให้ได้นะคะว่าขอบล่างต้องลบนะคะ ขอบล่างต้องลบด้วย ศูนย์จุดห้า ขอบบน ขอบบนจะต้องบวกด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ อันนี้ก็คือชั้นถัดไปเราก็สามารถหาได้แล้วอย่างไม่ยากเลยนะคะ โอเคไหม